สวัสดีค่ะ
พูดถึง พูดถึงผลงานเพลงใหม่หน่อยตอนนี้เป็นไงบ้างคะ
เพลงใหม่ล่าสุดจ้าพี่น้องคะฝากด้วยกันแล้วกันกับผลงานเพลงนี้นะคะน้ำตาหยดบนรถไฟค่ะ
เออ
มือละ หมื่นวิวก็เอาละ <laughs>
เออปล่อยให้ฟังไปแล้วท่อนหนึ่งใช่ไหม
ท่อนหนึ่งแต่เพลงนี้รู้สึกว่าจะแปลกกว่าหมอลำทั่วไปซ่งผู้ใดจะคิดว่าอาจารย์บิ๊กภูมิลินน่ะจะเอาคำว่าชึกขชักชึกกระฉักอะไรอย่างเงี้ย
มันลองว่ายังไง เออ เออึ อ่า
อ่า
เข้ามาในเพลงหมอลำได้
อ่า
เรียนอะไรนะ ให้มันแทงหัวใจแต่น้องคนเดียวเที่ยวแต่เลี้ยวส่องลอดหน้าต่างรถไฟสาวอุบลลาจากคนละผู้เขาหลายใจได้ยินเสียงล้อรถไฟกระแทกแดกดันเข้าไปเตาะลังใส่ชึกกระชักปูนปูนชึกกระชักชึกกระชักปูนปูนชึกกระชักชึกกระชักปูนปู
เออ
น
มันก็ติดหูอยู่นะ
เลิศเลิศเลิศเออ
เนาะ
คาดหวังขนาดไหน
เออ
อะไรชึกกระชักปูนปูนที่จริงยันนี่แพ้วเคยบอกแบบว่าบ่ได้อยากคาดหวังอหย่างหลายแต่ว่าอยากปล่อยเพลงออกไปเพื่อที่จะ
พี่แพรว
นำเสนอว่าเราก็ยังมีผลงานอยู่เรื่อยๆนะอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือ
อ่า
ซื้อเพลงเวลาพี่น้องคะซื้อเพลงเวลาแต่ก็บ่ค่อยมีเวลาเฮ็ดปานใด
อ่า อ่า
แล้วล่าสุดเพลงนี้เห็นอาจารย์บิ๊กบูรินโพสใช่ไหมว่า ชึกกระฉักปูนปูนรถไฟอะไรอย่างเงี้ยนึกได้ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ทักไปเลยค่ะว่า
อ่า อ่า
ฉันจองเพลงนี้
อ่า
เออ
ซึ่งยังบ่ทันได้ฟังเด้
คือยังไม่ได้ฟังเลยเหรอแค่ชึกกระฉัก
คือยังไม่ได้ฟังทั้งหมด
แม
ปูนปูนเนี่ย
นเพิ่นโพสต์โพสต์ขึ้นมาแล้ว แต่อันรถอีหยังรถไฟอุ้ยก็น่าสนใจแท้แท็กไปเลยอีหยังกะสร้างได้เพลงนี้ฉันจองแล้ว
อ่า อ่า
เออ
ห้ามให้ใครฉันจองแล้วอาจารย์
อ่า
เออ
เพิ่นก็เลยถามว่าจะให้ไผลอง
อ่า
ก็เลยว่ายังบ่ฮู้ว่าให้ผู้ใดลองแต่ว่า
ซื้อก่อน
เขียนออกมาก่อน
เออ
เออ
ซื้อก่อนแล้วก็เขียนออกมาก่อน
เออ
บัดพอมาฟังแล้วก็คือเพลงนี้น่าจะเหมาะกับเรา
อ่า
ก็เลยว่าโอเคตอนแรกก็เลยว่าจะเอาคู่กับน้องเพลง
อ่า
แต่คิดว่ามันน่าจะไม่เหมาะ
อ่า
คิดว่าเพลงนี้มันน่าจะเหมาะกับเฮามากกว่า
เออ
เออ
แต่ว่าเพลงคู่กับน้องเพลงน่ะ ก็จะมีอยู่
อ่า
ก็รอติดตามกันไปนะคะแล้วก็วันที่19นี้นะคะ19นี้เลยปล่อยเพลงแล้วน้ำตาหยดบนรถไฟพร้อม MV น้องเพลงพิมดาเป็นนางเอก MV
เขาบอกน้องเพลงน่าสงสารมากจริงไหม
น่าสงสาร
เออ
น่าสงสารมากเลยเพราะว่าเนื้อหามันจะเป็นประมาณว่าอันนี้แม่แพรเป็นคน create เองว่า
เออ
อ่า
ให้น้องเพลงเป็นนางเอกแล้วก็เนื้อหาจะเป็นประมาณนี้ซึ่งน้องเพลงเป็นคนที่ร้องไห้ยากมาก
อ่า อืม
อ่า
น้ำตานางจะไหลยากมากๆและเวลาที่ให้นางเฮ็ดหน้าเศร้าเนี่ย นางจะเศร้าบ่ค่อยคือแหม่ แล้วรู้ไหมว่า นางไทย MV เนาะแม่แพรก็เป็นนาง บิวอารมณ์
อ่า
อ่า
พูดพูดพูดเรื่องอื่นคือนางไม่ร้องไห้เลย
อ่า
อ่า
แต่พอพูดถึงเรื่องครอบครัว
อ่
อ่
เรื่อง
า
า
ยาย ยายกับตาเฒ่าๆนั่งอยู่เฮือน
เออ
เออ ก็คืออันถ้าหนูบ่มาอยู่จุดนี้แล้ว
อ่า
เออครอบครัวคือสิลำบากเนาะลูกจังซั่นสิ
อ่า
นางก็ร้องไห้เออ
แล้วก็มีวิธีบิ้วของเรา
เรามีวิธีบี
บิวใช่ใช่
สุดท้ายน้องเล่นออกมาได้แบบเราประทับใจไหม
เล่นออกมาได้ก็ถือว่าประทับใจ แต่ว่าก็ยัง ไม่ถึงกับมืออาชีพ เพราะว่าน้องก็มือใหม่
MV แรกของน้องไหมที่
MV แรกของน้อง ใช่ค่ะ MV แรกของน้องเพลงเลย
อ่า
ลูกเล่น MV ค่ะ แม่ร้อง
อ่า
เลิศ
อ่ะ
ฟัง
จึง
ทีนี้มาอัปเดตเรื่องไอ้นี่ไง
มาก
fan meet
อ่ะ fan meet อ่ะ fan meet ใหม่เนาะ
fan meet หน่อย อ่ะ พร้อมนะ อ่ะอัปเดตงาน fan meet หน่อยจะถึงแล้ว
จะถึงแล้วค่ะ 25 ธันวานี้นะคะ ที่สุบรรณฮอลล์ดอนเมืองจ้า ก็คือตอนเนี้ยเขาเปิดขายตั๋วมาสักพักแล้วแล้วก็ใครที่จองตั๋วก่อนวันงานหนึ่งอาทิตย์ก็ราคา 890 บาท แล้วจะมีเสื้อให้ด้วยแต่ถ้าใครที่มาด่วนๆ
อ่า
ไม่มีเสื้อให้แล้ว
อ่า
อ่า
ถ้าใครแบบว่าจองช้าไม่มีเสื้อให้ เพราะว่าเสื้อนี่มันต้องสั่งก่อน
อ่า
แล้วเขาบ่ได้เฮ็ดเผื่อเราไม่ทำเผื่อเพราะว่าเราอยากให้มันเป็นรุ่นเป็นรุ่นไปอย่างเงี้ยเขาบ่อยากเฮ็ดมาสะซ้ายแบบว่า
อ่า
เออเฮ็ดขายข้างนอกเพราะเขาก็บ่ค่อยอยากแบบนั้นเพราะว่าเราอยากให้คนที่มาแล้วมีของเป็นที่ระลึก
อ่า
ให้มันแบบว่ามีจำนวนจำกัดมีแค่นี้อะไรเงี้ย
ซื้อหน้างานไม่ได้แน่นอนใช่ไหม
ซื้อหน้างานไม่ได้ค่ะ เสื้อไม่ได้มีให้ซื้อหน้างาน
อ่า
แล้วหน้างานจะมีของที่ระลึกอะไรแบบที่แบบให้กับแฟนคลับได้แบบได้
กับความพิ อ่า
ซื้ออะไร
นอกเหนือจากเสื้อไหมอะไรอย่างเงี้ย
นอกจากเสื้อ
ที่จริงเราว่าจะทำปฏิทินแต่มันไม่ทัน
อ่า
อ่า
มันไม่ทัน
อ่า
เพราะว่าเขาว่าเขาจะไปถ่ายโปสเตอร์เพื่อจะเฮ็ดปฏิทินอย่างเงี้ยมันไม่ทันเพราะว่างานมันมีแทบทุกวันอย่างเงี้ย
อ่า อ่า อ่า
ค่ะ
และความพิเศษในงานอ่ะเราได้เตรียมอะไรไว้ไงไว้บ้าง
ความพิเศษในงานคือ คนที่ไปในงานก็จะ ได้แบบว่าร่วมกิจกรรม มีการเล่นเกมแบบ
อ่า
อ่า
กระชับมิตรอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
ให้มีความรู้สึกว่าคนที่มาน่ะจะคุ้มค่าที่สุดกับการที่คุณตัดสินใจว่าคุณมางาน meeting ได้ร่วมกิจกรรมได้ใกล้ชิด
อืม อืม
ทุกคนต้องมีรูปต้องมี ภาพร่วมกันอะไรอย่าง
อ่า
อ่า
เงี้ย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ เขาอยากให้ภาพบรรยากาศน่ะเป็นกันเองที่สุด
อ่า
อ่า
ไม่อยากให้เกรงว่าอุ้ยแบบ
ฉันมาเจอศิลปินนะอย่าง
อ่า
ห่างเหินอะไรเงี้ยแต่ทุกคนไปคือเราคือพี่น้องเราคือครอบครัว
นั้นอ่าอ่า อ่า
อืม
ใช่ใช่
จะมีการเปิดตัวศิลปินใหม่ของค่ายไหมครับวันนั้น
อ่ะวันนั้นก็คือเปิดตัวศิลปินใหม่ในค่าย มาทุกคน
อ่
อ่า
มาทุกคน
า
ก็คือซีแกรม
ซีแกรมคุณครูมาแน่นอน
อ่า
แล้วก็น้องเพลงแล้วก็น้องคอปเตอร์
มาใหม่ล่าสุด
อ่า
มาน้องคอปเตอร์มาดีว่าเป็นหมอลำคอเข่าน่ะ
อ่
อ่า
น้องมาค่ะ
า อ่ะต่อเรื่องน้องเพลงที่ว่าโพสต์ไหม
อ่า
อ่ะเกิดอะไรขึ้นคะ ที่โพสต์ถึงน้องเพลง
เรื่องไหน
โพสต์ถึงน้องเพลง
น้องเพลงที่บอกว่าโดนแม่บ่นใช่ไหมคะ
อ่า
ก็จะมีเรื่องระเบียบวินัย เพราะว่าเด็กน้อย
เออ
ที่มาจากเป็นเด็กบ้านนอกคนหนึ่งซึ่งใช้ชีวิตน้ำบ้านเขาปกติอยู่น้ำพ่อน้ำแม่ปกติ แล้วทีเนี้ยพอมาอยู่จุดเนี้ย เขาพยายามที่จะ เหมือนเราวางให้เขามากกว่าวางว่าเนี่ยนะวันนี้ทำอะไรบ้างทำอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยแล้ววันไหนอาจจะมีสัมภาษณ์มีอะไรอย่างเงี้ย
อา
และทีเนี้ยปัญหาคือเรามีงานทุกวัน บางมื้อก็จะมีสัมภาษณ์
อา
บางวันก็จะมีการถ่ายคลิปหรือว่าอะไรโน่นนี่นั่นแล้วทีเนี้ยมันมีวันหนึ่งที่ ไม่ใช่วันหนึ่งหรอกเราก็สังเกตว่าบางทีน้องเหนื่อยอันนี้เราเข้าใจว่าน้องเหนื่อยมันจะมีแบบว่าอาจจะความล้าของน้อง
อา
อาจจะตื่นช้าอะไรอย่างเงี้ย แม่ก็เลยจมไปแม่ก็
เออ
อ่า
เลยเทศไป
อา
อ่า
บอกว่าไม่ได้
อา
ไม่ได้นะระเบียบวินัยคือเป็นสิ่งที่สำคัญมากสำหรับศิลปิน
อ่า
แต่อีกอย่างคือเจ้าของก็เป็นศิลปินที่กำลังเป็นน้องใหม่ที่กำลังมาใช่ไหม
อ่า
เราก็อยาก สร้างระเบียบวินัยให้กับน้องเพราะว่าถ้าเราสร้างระเบียบวินัยให้น้องในตอนนี้ อนาคตน้องก็จะมีความเคยชิน ไม่ใช่ว่าปล่อยปละละเลยอันนี้สำหรับแม่เนาะ
อ่า
อืม
ถ้าว่าเขาเป็นผู้ปกครองเขาเป็นแม่
อืม
อันไหนที่เขาคิดว่าน้องควรแก้ไขปรับปรุงเราก็บอก
อืม
แต่ก็คือดีเพราะว่าน้องเป็นคนที่บอกง่าย
อืม
อ่า
พอหลังจากพูดปุ๊บ มือต่อมาคือ รอแล้ว
อ่
อา
แต่งตัวร
า
อาก็คือปรับเปลี่ยน
อแม่แล้ว บอกพูดครั้งเดียวคือนางรู้เรื่อง
อาเออ
จากวันแรกที่รับน้องเข้ามาจนถึงวันเนี้ย เราเห็นอะไรในที่เปลี่ยนแปลงในตัวน้องบ้างครับพี่แพรว
ตอนนี้คือเป็นสาวเด้
อ่า
กำลังจอบได้คุยบาบอ
อา
เออ
<laughs> ก็คือตอนนี้น้องก็ไม่ไปไหนนะก็อยู่กับเราอยู่ในสายตาเราตลอด
เออ
แต่เรื่องมีผู้บ่าวมาจีบไหมอะไรเราก็ไม่ได้ไปถามอะไรตรงนั้นแต่สิ่งที่เห็นน้อง
เออ
เปลี่ยนแปลงคือน้องสวยขึ้น
อา
แต่งตัวดูดีขึ้น
เออ
แต่ก่อนใส่เกือบคีบ
อา <chuckles>
ไปขึ้นเครื่องใส่เกือบคีบใส่เกือบดาวเทียมใส่เกือบเนี่ยไปเราก็เลยบอกว่าให้ปรับปรุงการแต่งตัวใหม่นะ
เออ อา เออ เออ
มันก็ดีเบิร์ดอะไรแต่งยังไงก็ดีเบิร์ด
เออ
แต่ว่าก็คือเรา เป็นคนในสื่อ
เราเป็นศิลปินแล้ว
เออ
ศิลปินแล้วบางที FC มาขอถ่ายรูปเราก็อยากให้มันดูดีในสายตาแฟนคลับแฟนเพลงอะไรอย่างเงี้ยก็คือถือว่าในเรื่องของการร้องเพลงอะไรเงี้ยการควบคุมเสียง เขากับพยายามบอก อย่าตื่นเวทีอย่างถือว่าน้องกะปรับปรุง
เออ
ไปในระดับหนึ่ง
เออ
การแสดงหน้าเวที
เออ
แต่บางวันเสียงเหนื่อยล้ามันอาจจะมีแหบมีอะไรบ้างก็เป็นเรื่องปกติธรรมดา
เห็นว่าตอนนี้น้องมีแฟนคลับเพิ่มมากขึ้นแบบเยอะมากเลย
เพิ่มมากขึ้นมีบ้านฮักบ้านฮักก็ดีดี
เออ
บ้านฮักเพิ่นกับเพื่อแพรไม่ได้ซื้อมาฝากน้องคนเดียวเวลาซื้อมาคือฝากทั้งวง
เออ
น่ารัก
อย่างน้องเพลงเขาเรียกพี่แพรวว่าแม่แพรวแล้วเรียกว่าพี่บิ๊กว่าพ่อบิ๊ก
แม่แพรว พ่อบิ๊กใช่
แต่คนก็แบบ drama บอกว่าทำไมถึงต้องเรียกพ่อบิ๊ก
เขาก็ให้ความเคารพ
ทั้งๆที่พี่ อายุยังน้อยอยู่เลยเอออะไรอย่างเงี้ยอยากจะอธิบายยังไง
มันเหมือนกับเขา ให้ความเคารพมากกว่ามันไม่เกี่ยวกับว่าอายุเยอะอายุน้อยอายุห่างกันกับพ่อบิ๊กประมาณ6 ปี
เออ
นี่คือเอิญพออายุห่างกันแค่นั้น
เออ
มันก็เป็นการให้เกียรติที่เขาเรียกพ่อบิ๊กเพราะว่าเขาเข้ามาเขาเรียกพ่อบิ๊กตั้งแต่แรก
เออ
เขาเอิญแม่แพ้วแม่นบอแม่แพ้ว กับพ่อบิ๊กเป็นพ่อยีบิ๊กเป็นผัวข่อยแม่
เออ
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 แล้วก็เอิ้นพ่อบิ๊กแม่แพ้วแต่บางคนก็จะแบบมีดราม่า
เราเคยเห็นคอมเมนต์แนวนี้ไหม
มี
ทำไมต้องเรียกพ่ออย่างเงี้ย
เห็น
เออ
ก็เอิ้นหยังก็สิไปอย่างหยังนำเขา
เออ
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 ก็พ่อมันก็ มันจะเป็นไรล่ะมันก็ไม่ได้หนักหัวใครนี่เออเป็นบอ
เออ เออ เออ
มันก็เป็นการให้เกียรติเท่านั้นแหละก็ไปอย่างน้ำเขาเถอะเขาเอิ้นหยังก็เรื่องของเขา
เออ เออ
อ่ะอีกเรื่องหนึ่ง ตอนนี้เพลงของฮอยใจบั้งไฟแสนเนาะได้รับกระแสดีมากล่าสุดระเบียบวาทะศิลป์เอาไปโชว์ที่บิ๊กเมาน์เทนให้พี่แต้วสุกัญญาร้อง
ค่ะ
เป็นยังไงบ้างคิดว่าเพลงนี้แบบ
โอ้ยแบบ
สุดยอดหรือยัง
คือเรารู้สึกว่าเราภูมิใจประทับใจ ว้าวเลยแบบว่าหมอลำวงใหญ่คือระดับประเทศเนาะ
อืม
แล้วก็ไปงานระดับประเทศ
ระดับโลก
เอาเลือกเอาเพลงห้อยใจบังไฟแสนไปโชว์ถือว่าต้องขอบคุณนะคะขอบคุณพ่อเอพ่อเปียระเบียบวาทศิลป์ด้วยนะคะที่เลือกเอาผลงานเพลงของโตเกียวมิวสิกนะคะไปเฮ็ดโชว์ให้พี่น้องได้เห็นสู่สายหูสายตาพี่น้องทั่วโลกเลยนะคะ
ฮอยใจบั้งไฟแสนฮอยใจบั้งไฟแสนก็เป็นในหนึ่งโชว์ที่สาวน้อยเพชรบ้านแพงเอาไปร้องรอบล่าสุด ออกทีวี
น้องอูอิงใช่ไหมคะ
ใช่น้องอุ๋งอิงร้อง
น้องอูอิงนี่คือร้องทุกงาน
เออ
น่ารักแล้วก็คือเป็นเพลงที่ ก็มีการเปรียบเทียบเนาะตอนนั้นก็มีดราม่าแต่ก็คือ
อืม
ถือว่ากระแสก็ยิ่งแรง
อืม
ยิ่งน้องอุ๋งอิงเอาไปร้อง
เออ
กระแสยิ่งดีกระแสยิ่งแรงเพราะว่าน้องอุ๋งอิงก็ดังอยู่แล้วมีแฟนคลับที่กลุ่มใหญ่อยู่แล้วอย่างเงี้ยนะคะแต่แฟนคลับบางคนก็จะยุบยิบยุบยิบคอมเมนต์ในนั้นก็ปล่อยไป
เออ เออ อืมแต่น้องเขาก็ยังยืนหยัดร้องมาตลอดเลยนะ
ร้องตลอดใช่ใช่
เออเพลง
อีหล่าอย่าลืมร้องเพลงแม่ได้ลูกน้องอุ๋งอิง
เออ
หนูต้องร้องเพลงแม่ได้ลูก
พูดจึงกระชัก
น้ำตาหยดบนรถไฟมันสิเข้ากับหนูมากๆเลยจึกกระชักจึกกระชักปูนปูน
เออ
อีกประเด็นหนึ่งเข้าดราม่าหนักๆเลยที่ว่า มีคนมาโพสต์แต่ว่า เอาเด็กไม่ถึง18มา
มาหากิน
หากินอะไรอย่างเงี้ยแม่เคลียร์เลย
เออ
กะหลายวงอยู่เด้
เออ
นกพงศกรมันไม่เขาด่าเธอบ่ <laughs> ของน้องอาอายก็มีใช่ไหมล่ะนกพงศกรก็เอาน้องมาแต่ว่าพอเราอ่านปุ๊บเอ๊ะ
เออ
ว่าให้กูบอกว่า
มันเป็นเรา
อุ้ยว่าให้กูอยู่บ่นี่
เออ
ว่าให้หรือว่าก็บ่รู้ล่ะแต่ว่าตอนนั้นมันก็เป็นกระแสใช่ไหมล่ะ
เออ
เพลงน้องก็เพิ่งออก
เออ
อีนี่ก็เลยแคปปั๊บ
เออ
โพสหรือบ่โพสดีเนาะ
เออ
อ่ะโพสดีกว่า
เออ
เพราะว่าเผื่อคนนั้นคนนี้เอาไปพูดต่อปากต่อคำยืดยาวอะไรอีกก็เลยเอามาโพสว่าแสนแหลน
เออ
คือที่จริงน่ะเขาก็เป็นผู้ใหญ่พ่ออยู่พอที่จะพิจารณาว่าน้องควรมาหรือไม่ควรมา
อะไรควรนะ
ที่จริงน่ะก็คือเราคุยกับผอ.ด้วยซ้ำ
เออ
คุยกับผอ.พ่อบีกันโทษตรงกับผอ.เลยว่า วันนี้น้องมาได้ไหม
เออ
แล้วก็ครู่ชินจังจะเป็นคนประสานระหว่างผอ.กับทางวง
เออ เออ
จังซี่นะคะอันใดเพิ่นว่ามาได้ก็คือจังมา
เออ
ถ้าอันใดเพิ่นว่ามาบ่ได้ก็คือบ่ได้มา
อืม
เพราะว่ามันมีงานหนึ่งอยู่ที่คือเจ้าภาพก็อยากให้น้องอยู่แล้วก็ตัวน้องเอง
เออ
นางไม่อยากห่างเวทีเลยอ่ะซีแกมนั่งติดแห้ง บัดมื้อนั้น อยากอยู่ต่อพอบีก็เลยโทรหาผอ.ให้ผอ.ก็เลยบอกว่าไม่ได้เพราะว่าตัวนี้ต้องมาเพราะว่ารับปากผู้ใหญ่ไว้แล้วว่าหนูต้องมาร่วมกิจกรรมตัวเนี้ยโอเคอันนี้ก็คือเขาก็ให้เกียรติทางโรงเรียนเพิ่นจังซี่นะ
เออ เออ
แล้วเราก็สอนน้องด้วยน้องอยากมาตลอดอยากมาอยากมาน้องหนูต้องเรียนก่อนอดทนก่อนลูกหนูเป็นนักเรียน ก็สอนก็ได้บอกเอาแม่นแหมเมื่อใดบ้างจังสิโพดมาคิดฮอดเวที
อืมอืม
อยากมา
นั่งเครื่องเห็นนั่งเครื่องมา
เห็นนั่งเครื่องมาคนเดียว
มาคนเดียว
อ้อนแม่ยุ้ยโทรหาแม่ยุ้ยแม่หนูอยากไปหนูอยากไป
เออ เออ
แต่พอมาแล้วเสีย ยังไม่ถึงคิวแต่นางก็จะไปยืนเต้นอยู่ข้างเวที
เออ
นางจะไม่อยู่นิ่งนางแบบคือชอบไปหยิบขนไปหยิบอะไรจับไปเสียบขนซอยหางเครื่องซอยอย่างนั้นเสียนางมา
อยากจะบอกอะไรกับพวกที่แบบยังแซะในเรื่องของแบบนี้
เออยังแซะเพราะว่าวงเราทำอะไรนิดหน่อยก็มีคนแซะแล้วแม่
เออ
ก็แซะต่อไปเถอะค่ะ
เออ
เราจะได้ดัง <laughs> ไม่เป็นไรก็แซะต่อไปเรายังรับได้เรายังรับไหวด
เออ อ่า
ราม่ามาเลยค่ะ
เออ
เพราะว่าที่ไหนที่ไหน
อ่ะพี่แพร
มีดราม่าที่นั่นก็จะมีกระแสอยู่ตลอด
อ่า อ่ะพี่แพรอีกหนึ่งเรื่องเห็นว่าไปเล่นคอนเสิร์ตแล้วโดนฝรั่ง จุ๊บมือ จนกลายเป็นแบบคนเอาไปด่าใน
อุ้ย
TikTok
ฝรั่งก็หล่อหล่อเนาะ
อ้าว
อุ้ยหล่อจริงๆนะ
<laughs> อ่าอ่า
อันนี้คือเราในสายตาเรามองว่า ฝรั่งหล่อ
อ่า
แต่ก็ไม่สู้ผัวเราหรอกผัวเราหล่อที่สุดนะ
อ่า เออ
อีหลีได้พ่อ
อ่า
ที่จริงนะคือเราชื่นชมคนอื่นได้ว่าคนคนนั้นหน้าตาดีนะคนนั้นสวยนะคนนี้หล่อนะ
อ่า เออ
แต่เฮาก็บ่ได้ไปอินถึงขนาดว่าฉันต้องเอาเธอเป็นผัว
อ่า
มันก็ไม่ใช่แต่มันเป็นการสร้าง
อ่า
feel เวลาเราแสดงอ่ะ ถ้าศิลปินคนไหนที่อยู่บนเวทีแล้วอ่ะ
entertain
คือ ถ้าแสดงความดื้อความเจ้าชู้ความอะไรเงี้ยมันจะดูมีอะไรดูมีเสน่ห์ดูมีอะไรน่าดึงดูด
อ่า อ่า อ่าเออ
แต่ถ้าเราจะไปยืนร้องเฉยๆแบบมันก็ดูจืดไปบอเป็นบอแต่เรามีแซวบ้างเรามีพูดบ้างอย่างเงี้ยมันเป็นการเรียกเขาเรียกว่าอะไรอ่ะสร้างบรรยากาศให้มันมีความคึกคื้นอะไรอย่างเงี้ย
เออ อ่า อ่า entertain เออ
แล้วทีนี้เห็นฝรั่งเขาก็หน้าตาดีเราก็ไปแซวเขาแซวจนเขารู้สึกว่าเขาเขิน
เออ เออเออ
ไอ้นั่นก็มาจับมือแล้วเอามือไปจุ๊บนะ
อ่า อ่า
อีนี่ก็เลยทำท่าแบบ
อ่า
อะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาก็ไปลง TikTok
อ่า
แล้วก็ด่าว่าแบบมีลูกมีผัวแล้วอะไรอย่างเงี้ย ก็แล้วแต่ค่ะ
สามีเราหึงไหม
หุย ที่จริงนะนาง เป็นคนที่หึงแรง
เออ
แต่นางไม่ได้หาเรื่อง
เออ
แต่วันนั้นนาง รับแขก
เออ
หมายถึงว่าดูแลผู้ใหญ่ที่มาจากฟินแลนด์
เออ
นางไม่ได้ดูไลฟ์สดเลย
เออ
แล้วทีนั้นนางไปย้อนดูไลฟ์สด
<laughs>
วันต่อมานี่ก็เลยถามว่าเธอคิดถึงฉันไหมเธอไม่ได้มางานกับฉันนะ2-3 วัน บอเอาก็สิว่าบอเธอเห็นฝรั่งจูบมือเป็นบอ
เออ
อุ้ยเธอก็หู้เขาด่าเธอเต็ม TikTok อยู่เธอมาเห็นตีว่าจัน
อ่า
ก็เลยบอกว่าเออมันก็เป็นการแสดงนู่นนี่นั่นล่ะ
เออ
แต่ที่จริงนางหึง
เออ
หึงจริงๆ
เออปากไม่ตรงกับใจ
แต่ไม่ได้ทะเลาะกัน
เออ
นางก็เข้าใจแต่ว่านางแสดงออกว่านางหึง
แล้วใน TikTok เขาก็ชอบด่าเราว่าชุดน่าเกลียดมากเตรียมตัวจะหาผัวใหม่ อยากจะบอกอะไรกับ
มันมีชุดที่น่าเกลียดกว่านั้นอีกก็รอชมแล้วกัน ฉันจะใส่ให้เธอแบบด่าทั้งปีเลย
เออ เขาบอกว่าเราเตรียมตัวจะเลิกกับผัวเพื่อจะหาผัวใหม่ถึงต้องแต่งโป๊ขนาดนั้น
ไม่ค่ะไม่เลิกกับผัวค่ะมีแต่จะหาเพิ่มค่ะเพราะว่าคนไม่พอใช้ค่ะตอนนี้ <laughs> รอเล่นเด้อ
อ่ะอีกประเด็นหนึ่งเป็นกระแสอีกแล้วที่ว่า รับพิธีกรมาใหม่ล่าสุดน้องคำฮอต
ใช่ค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะ
ที่จริงประกาศรับพิธีกรก่อนหน้านี้เพราะว่าเรามองว่าคนที่อยู่ในวงตอนนี้ที่รับหน้าที่เป็นพิธีกรคือน้องแท็กแล้วก็น้องต้าแล้วบัดที่เนี่ย เขามีโชว์เขาต้องวิ่งขึ้นโชว์ว่าอะไรซึ่งมันไม่มีพิธีกรหลักเราก็เลยมองว่าเราต้องมีพิธีกรหลัก ประกาศหาแล้วทีเนี้ยน้องคำฮอตน่ะ นางบอกให้ฟังว่าตอนที่ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์โพสต์น่ะนางเห็นแต่นางก็ยังรู้สึกว่านางอาจจะยังไม่เหมาะ กับแสงทองฟินแลนด์หรือเปล่าเพราะว่านางเคยไปกับหมอลำใหญ่หมอลำมูไม่รู้ว่าระบบการทำงานของลำซิ่งจะเป็นยังไงนางก็เลยบ่มั่นใจ เพราะแม่ยุ้ยโพสต์ ตอนที่แม่ยุ้ยโพสต์นางรู้สึกว่านางนอนไม่หลับ อุ้ยฉันคือนอนบ่หลับว่ะ ฉันคือคิดน้ำโพสต์แม่ยุ้ยว่ะ นางก็เลยทักหาแม่ยุ้ยว่าอาสมัครเราก็เลยไปดูคลิป ไปดูไปสืบประวัติ ไปดูคลิปว่าน้องมีประสบการณ์ไหมอะไรยังไงทีเนี้ยเปิดให้พ่อบิ๊กฟังเสียงพ่อบิ๊กก็เลยบอกว่า อุ้ย ฟังเสียงแค่นี้ ฉันก็ว่าผ่านเลยนะนางก็เลยบอกเออโอเคผ่านก็คือผ่านก็เลยบอกว่ามาเลย มาทดสอบก่อนแต่ยังไม่ได้บอกนะว่าจะเอาเข้าวงหรือเปล่าแต่ขอให้ทดสอบก่อน
เห็นว่ามากลางดึกเลย4 ทุ่ม
มากลางดึก คุยกัน4 ทุ่ม 5 ทุ่มเก็บของออกมาเลย มาถึงประมาณตี 2ตี 2ตี 3ใช่
แล้ว
แล้วก็ออกงานเลย
พอได้น้องมาออกงานเป็นยังไงบ้างพี่แพรวกับการทำงาน
ที่จริงน่ะ คำฮอตน่ะเขาเป็นพิธีกรที่ร้องเพลงได้ที่ เล่นตลกได้ที่สามารถ entertain ได้ในรูปแบบของเขา
ค่ะ
ก็คือคุ้ม คิดว่าถ้าจ้างคำฮอตอยู่วงเนี่ยคือคุ้ม
แต่เขาต้องมีปรับอะไรเพิ่มเติมไหมคะ
มันก็จะมีปรับอะไรก็คือน่าจะ ในเรื่องของลำเรื่องกับลำสิ่งมันจะบ่คือกันเนาะ ก็ต้องปรับจูนเข้ากันว่าแบบเนี้ยสคริปต์หมอลำซิ่งกับสคริปต์หมอลำเรื่องก็จะบ่คือกัน ก็สิมีปรับเข้าหากันเหมือนกับผัวใหม่เมียใหม่มาอยู่นำกันล่ะพี่น้องมันก็ต้องปรับเขาเรียกว่าหยังหูทางกัน รู้ทางกันว่าเป็นประมาณแนวนี้แนวนี้แนวนี้จังซี่นะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งน้องเพิ่งมาแค่2-3งาน ยังไม่ได้นั่งคุยกันแบบเป็นกิจลักษณะ detail ในการทำงานอย่างนั้นอย่างนี้อันนี้ก็จับจูด ว่าเอ้ามาเลยแล้วก็บอกไปตาม feel เจ้าของเลยจังซี่นะค่ะ
ต่อไปก็ต้องมีสคริปต์เป็นเรื่องเป็นราวอะไร
ใช่ต้องนั่งคุยกันว่า ไปนั่งย้อนดูไลฟ์สด แล้วก็จะ ให้ดูว่าต้องเพิ่มตรงนี้นะเพิ่มเติมตรงนี้แต่ส่วนที่แก้ก็คงไม่มีน่าจะมีส่วนที่เพิ่มเติมมากกว่า
พี่แพรวสุดท้ายฝากเพลงของเราหน่อยวันที่ 19
19 ธันวาคมนี้นะคะน้ำตาหยดบนรถไฟนี่พร้อมที่จะชึกกระชักชึกกระชักปูนปูนชึกกระชักชึกกระชักปูนปูนผลงานเพลงจากปลายปากกาอาจารย์บิ๊กภูมิรินทร์นะคะแล้วก็ เรียบเรียงดนตรีโดยอาจารย์บุญหลง เช่นเก่าเช่นเดิม รับรองว่าปังแน่นอนผลงานเพลงนี้ ผู้ใดเอาเพลงนี้ไปเตยก่อน วงไหนเอาเพลงน้ำตาหยดบนรถไฟไปเตยหน้าเวทีก่อนรอรับพวงมาลัยจากแม่แพรวโดยตรงค่ะ
5 4 3 2
เรียนเรียนและเรียนเรียนรถย้ายเรียนเรียนและเรียนเรียนรถย้ายเรียนลี่ไล่และเคลื่อนย้ายขบวนหน้าต่างป่องใสลมทวนลมมันทวนต่ำตึงวางใจลมมันทวนต่ำตึงวางใจ รถไฟเสียงชึกกระชักชึกกระชักบูดดังปูนปูนดังก้องล่องลมมาสูนปูนปูนปูนจนมุนแหลกใจปูนปูนปูนละจนมุนแหลกใจ เนี่ยอย่าลืมนะจ้า19 ธันวาน้ำตาหยดบนรถไฟ ทุกวงต้องร้อง ใครร้องก่อนมีมาลัยจากคุณแม่แน่นอนค่ะ